กรี๊ดกร๊าดกันทั้งไทม์ไลน์ตั้งแต่ปล่อยทีเซอร์เพลงใหม่ล่าสุดจาก เป๊กผลิตโชคอายนบุตร ศิลปินหนุ่มฮอตจากบ้าน White Music สังกัด GMM Music กับซิงเกิล Night Bird ผลงานเพลงที่ เป๊กผลิตโชค ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ ตั้งแต่การขึ้นไอเดียเพลงการดีไซน์เมโลดี้ไปจนถึงออกแบบการร้อง Turn off the light คำที่เป็นเสมือนจุดเริ่มต้นของเพลงนี้จากปากของเป๊ก จนกลายมาเป็น Night Bird เพลงที่อยากพาคนฟังหลบหลีกจากเรื่องราววุ่นวายในชีวิตที่บางครั้งมันก็อาจทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ ลองปิดสวิตช์และโบยบิน ใช้ชีวิตในแบบที่อยากใช้อยู่กับดวงดาวนั่งมองแสงจันทร์เติมพลังให้กับตัวเอง อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจของเพลงนี้คือมิวสิกวิดีโอที่นำเสนอมุมมองในยามค่ำคืนที่เราสามารถใช้ชีวิตปลดปล่อยตัวเองและเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ผ่านภาพแฟชั่นและมุมมองต่างๆ เป๊กผลิตโชค พูดถึงเพลงนี้ว่าสำหรับเพลง Night Bird ก็คือนกตอนกลางคืนหมายถึงไลฟ์สไตล์ที่ชอบอยู่ตอนกลางคืนรู้สึกสงบตอบโจทย์ผลิตเลยครับชอบมาก แล้วเรามีส่วนร่วมดีไซน์เมโลดี้เองด้วยโปรดิวเซอร์คือน้อง เอ บี โอ ที ซี เอ เอส เอช มาดูเรื่องดนตรีและพี่แอม อัจฉริยาดูแลเนื้อเพลงเพลงนี้มีท่าเต้นด้วยแต่ไม่ยากมาก เป็นแนวโพสต์มายมก ส่วน เอ็ม วี ชอบทุกซีนเลย เพราะผลิตและทีมงานตั้งใจทำมากๆ หวังว่าทุกคนจะถูกใจกับ เอ็ม วี นี้นะครับ